อย
สวัสดีครับนิชานุ้ยสี่มุมเมืองครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
นุ้ยสี่มุมเมืองครับ
แบบที่เดิมเลยเนาะที่ปทุม
ครับผม
มีใครเป็นผู้เป้าซ้อมหรือมั้ง
เพื่อนๆพี่ในค่ายช่วยกันครับ
กับพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
เดือนหน้า20ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
177ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
66 67ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอกับยอดเพชรเนาะคงไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกด้วยวันนี้ต่างศึกต่างสายด้วย
ใช่ครับ
และศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
มวยเดิน มวยบู๊ครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอเนาะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ดักเขาจะดักเอาครับพี่
ก็เหมือนตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิบนเวทีเอาล่าสุดเราต่อยไว้ที่
แก้ไขครับ ที่นี่ครับก็หนึ่งเป็นพิเชษครับ
วันนั้นต่อยกับใคร เปย์มั้ง
แพ้คะแนนครับ
ถ้าแพ้คะแนนเป็นวิเชษไปวันนั้นต่อยอยู่เวท100
136
ก็เวทวันนี้เลยเมื่อเช้ามาเป็นน้ำหนักนี่เกินเท่าไหร่
เกินจุด7ครับ
.7 นี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ผ่านแล้ว เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่
ครับผม
เอาชนะกับใครนะ
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
4 โลกว่าได้4 โล
ต่อยมวยไทยมาของเราตอนนี้หลัก
60 70
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากแฟนมวยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่นะครับ
วันนี้คู่เอกช่อง 5 นะขอให้โชคดีก่อนครับ
ครับผม